วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อให้เห็นถึงความสำคัญของการตรวจเช็ครถจักรยานยนต์ตามระยะทาง คุณต้องการให้รถจักรยานยนต์ของคุณอยู่ในสภาพที่ดี เพื่อความปลอดภัย และความสะดวกสบายของคุณหรือไม่ คุณเคยประสบปัญหาแบบนี้หรือไม่ ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์บริการ Honda Wing Center ครับ อาการเร่งความเร็วไม่ขึ้น อาจเกิดจากปัจจัยบางอย่าง เช่น ชุดผ้าคลัตช์แรงเหวี่ยง หรือสายพานขับเคลื่อน ช่างของเราจะตรวจสอบอย่างละเอียดครับ อาการนี้เกิดจากชุดผ้าคลัตช์แรงเหวี่ยงเสื่อมสภาพ ชุดผ้าคลัตช์แรงเหวี่ยงส่งกำลังจากจานหมุนของเครื่องยนต์ไปยังยางหลัง ผ้าคลัตช์จะจับกับเรือนคลัตช์ตัวนอกโดยใช้แรงเหวี่ยง ผ้าคลัตช์จะบ่งบอกถึงสภาพของชุดคลัตช์เมื่อใช้งานไปแล้ว ผ้าคลัตช์จะสึกหรอเท่าๆกันทั้งชุดตามการใช้งาน หากความหนาของผ้าคลัตช์ต่ำกว่าค่าจำกัดการซ่อม หรือสึกหรอไม่เท่ากัน ก็ควรเปลี่ยนชุดใหม่ ควรตรวจสอบชุดคลัตช์โดยปฏิบัติตามตารางการบำรุงรักษาในคู่มือผู้ใช้ตามแต่ละรุ่น เวลาเปลี่ยนจะใช้เวลาประมาณ 30 นาที หากไม่ปฏิบัติตามตารางการบำรุงรักษาตามระยะเวลา จะมีเสียงผิดปกติจากล้อหลัง อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเพิ่มมากขึ้น การขับขี่ไม่มีกำลัง เนื่องจากคลัตช์ลื่น เราขอแนะนำให้คุณตรวจสอบรถจักรยานยนต์ของคุณ โดยปฏิบัติตามคู่มือผู้ใช้ โดยไปที่ศูนย์บริการ Honda และเราขอแนะนำอะไหล่แท้ เพื่อรักษาประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ และความปลอดภัยของคุณ